I'm getting tired of your bullshit. I'm tired of your voice.
Aloha โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha เกม Rust เราไม่ได้เจอเกม Rust กันมาหลายวันแล้วนะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟ Official มานะครับ และตามหลังเขา สาม วันด้วยนะครับ และผมเนี่ยสามารถที่จะเติบโตและมีของในเซิร์ฟ Official โดยตามหลังคนในเซิร์ฟ สาม วันได้หรือไม่ รับชมได้ในวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
I've been busy hanging with my boys, but you look stunning. I forgot how fine you are, but I didn't forget to give you a call. I was just busy with, oh, shut up, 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 shut up, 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 up. Such a dumb, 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 dummy. It's almost funny. Got the lips of an angel, got the eyes of a beast, got the hands of a helper.
โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมยิกโลห้านะครับเก็บเกม Rust นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาเล่นในเซิร์ฟ Official นะครับผม เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็รีไปแล้วประมาณ สาม วันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเซิร์ฟออฟเนี่ยมันผ่านไป สาม วันแล้วเนี่ยมันยังคงเดือดอยู่หรือเปล่านะครับผม ดูจาก map ก็น่าจะรู้นะฮะ แม่งน่าจะเดือดกันอยู่เนี่ย คือร้านค้าแม่งอย่างเยอะอะแม่งเยอะมากอะ แล้วคนในเซิร์ฟมันก็ไม่น้อยเลยนะครับ คนในเซิร์ฟตอนนี้มีประมาณ สองร้อย คนนะฮะ คือผ่านมา สาม วันแล้วคนก็ยังเล่นกันอยู่นะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟที่หาของได้ปกตินะครับ แล้วก็ ผู้คนเนี่ยเขาชอบอะไรแบบนี้มั้ง สังเกตว่าพอเวลาผมไปเล่นเซิร์ฟคูณสองหรือว่าเซิร์ฟ mod อะไรพวกนี้เนี่ย วันสองวันเซิร์ฟเวอร์ก็ dead แล้วนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์แบบนี้เนี่ยมันเล่นกันยาวๆเลยนะ เล่นกันแบบ ให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแก๊งใหญ่อะนะ แต่วันนี้ผมมาเล่นโซโล่นะครับ เราก็จะทำเลที่เราจะอยู่แบบโซโล่ การเล่นโซโล่ในเซิร์ฟ Official เนี่ย เราก็ต้องหาจุดที่เราเนี่ยจะสามารถ ย่อยของได้แล้วก็ฟาร์มของได้ ผมเล็งไว้คือตรงนี้นะครับ ตรง gas station ตรงนี้นะใกล้กับ airfield ด้วย แล้วก็จะมีร้านค้าแถวนี้เต็มไปหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่องผจญภัยกันดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลยต้องเดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตไปก่อนเว้ย เผื่อแบบเปิดกล่องเขียวได้ปืนเลยอะไรอย่างนี้ No please man please no please please thank you thank you ว้าว โอ้โห มี semi ด้วย อ้าว โอ้ย คนดีคนนั้นตาย โดยโจรแก๊สฆ่า และของที่ drop จากถังในเซิร์ฟ Official เนี่ยต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่ามันได้แบบปกติของเกม Rust เลยนะครับคือทุกอย่างมันจะน้อยมากๆนะครับมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเออแล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับของที่ drop ในถังเนี่ยจะไม่มีพวก Body เอส เอ็ม จี หรือว่า Body เอ เค นะครับเราจะได้เพียงแค่ Body Semi ที่เป็น Body ปืนนะครับผม อ่ะอุ้ยโหมีคนเจเจแกมเมอร์ขุดอยู่ด้วยอ่ะ <laughs> คนเยอะจริง เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนทิศทางก่อน
I got you, homie.
เปิดได้ระเบิดถั่ว What the fuck อ๋อนี่ quest เหรอ หวังว่าเราจะได้ย่อยของนะ ผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ยเสียงคนหรือว่าเสียงหมูเสียงกวางวะเฮ้ย เอ้า โอ้โห ระเบิดถั่ว โอ้รอบนี้เกิดโคตรไกลอ่ะผมจะพยายามไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับจุดที่เราจะอยู่กันนะครับผม โหบอกเลยว่าแม่งแบบเดือดมากอ่ะเดินไปตรงไหนก็เจอแต่คนอ่ะ โอเคต้นผ้าหนึ่งต้น ต้องเก็บอีกสองต้นเราถึงจะได้ที่นอน เก็บอีกต้นหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวไปดูกระเป๋าก่อนผมว่าบางทีเนี่ยพวกซากศพเนี่ยพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้จะมีพวกของ drop อยู่ก็ได้นะบางทีแม่งไม่ได้เก็บของกันอ่ะแม่งนัวจัด เนี่ยมีหมวกเห็นปะ ยิ่งคนเยอะของมันก็ยิ่งแบบมั่วซั่วนะครับเวลามันนัวกัน โอ้โห โอ้ชีต กูตายแน่ วิ่ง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  ทุกคนเราต้องมีบ้านให้ได้นะครับถ้าเราไม่มีบ้านอยู่คือเราจะต้องวิ่งแบบนี้ไปอีกยาวเลยนะครับผมผมจะพยายามไปสร้างบ้านให้ได้นะฮะ ผมต้องอาศัยฟาร์มแร่ระหว่างทางไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีแร่ให้เราฟาร์มหรือเปล่าเอาง่ายๆเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้ก่อนดีกว่าแม่ง เดินไปทางไหนก็เจอแต่คนเนี่ย โอ้หินเยอะว่ะ กลัวฟาร์มไปกลัวฟาร์มไปเสิร์ฟจังเลยอ่ะ กลัวฟาร์มไปกลัวฟาร์มไปเสิร์ฟจังเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ โอ้โหขึ้นมาใจตัวเองเลยอะเมื่อกี้ไอ้เวรเลย แม่ง แม่งคอมพาวรอเลยอะไอ้ friend friend friend
Nigga ass bitch.
Thank you thank you
I hope you will die from the
ไอ้สัสแช่งกูอีกไอ้เวร จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่มีบ้านอยู่เลยนะครับผมก็เดินเล่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าการเดินทางไปที่แก๊สของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับจะว่าไปแล้วนะครับอย่าว่าแต่บ้านที่จะอยู่เลยนะครับการเดินทางไปที่นั่นเนี่ยผมยังทำไม่ได้เลยนะครับการสร้างบ้านเนี่ยก็คงเป็นเรื่อง step ต่อไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราต้องโฟกัสการเดินทางไปถึง gas station ก่อนนะครับ ใกล้ถึงแล้วเว้ย อีกนิดเดียว เราถึงจุดที่เราจะสร้างบ้านแล้วผมต้องวางที่นอนให้ได้ก่อน เพื่อรอเกิดมาทำบ้าน และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง gas station แล้วนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารอบๆ gas station เนี่ยมีบ้านเยอะมากนะครับ ผมก็ต้องรีบหาพวกทรัพยากรนะครับในการทำบ้านพวกไม้พวกหินเนี่ยจำเป็นมากๆเลยเออและลืมบอกไปนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟ อี ยู นะครับตอนนี้ผมยังพอมีเวลาในการหาของทำบ้านนะครับถ้าหลังจากนี้แล้วคนในเซิร์ฟเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะครับและการฟาร์มของเรามันก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ ไปเดี๋ยวเวลาทำบ้านละ เฮ้ย บ้านมือสอง เอ้าแจ๋วได้อย่างนี้ บ้านมือสองตรงนี้เนี่ยถือว่าทำเลโอเคเลยนะครับผมจึงเลือกสร้างบ้านต่อจากบ้านหลังนี้เลย ทำเลสวยอยู่นะทำเลสวยอยู่มีกล่องให้เราใช้ด้วยแจ๋ว <laughs> ไม่ต้องเปลืองของเดี๋ยวเราขยายบ้านให้มันเป็นหอเอาไว้ยิง บ้านมือสองก็อยู่ได้นะครับ โอเค ฟาร์มเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เติบโต อดทนไว้ก่อน ตอนนี้มีที่นอนในบ้านละ ไม่กลัวอะไรละตอนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาชีวิตรอดกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมีบ้านหนึ่งหลังแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องหาพวกอาวุธปืนให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงอะเนาะ ต้องรอดูกัน ตอนนี้เรามีกระสุนลูกซองแบบ อ่า buckshot ด้วย ถ้ามีโอก้าก็ถือว่าแรงมากเลยนะ ถ้าใส่กระสุนนี้เข้าไปด้วยอะ มันจะแรงกว่ากระสุน handmade shield นะครับ แต่ตอนนี้คือบ้านเรานี่ขาดแคลนทุกอย่างนะครับ เตาเผาก็ไม่มี แร่ก็ไม่มีนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้ว เดี๋ยวผมไปฟาร์มพวกแร่เพิ่มแล้วกัน จริงผมยังไม่อยากใช้ธนูเลยนะ เพราะว่าเลือดเรามันน้อยไง แต่ก็ไม่เสี่ยงไม่ได้ของเว้ย <laughs> นักรบ นักรบไอ้โม่ง อุ๊ย อืม เอาเหรอมึงอ่ะเฮีย เอามึงคือเจ้าของบ้านเหรอเนี่ย ไหวอะไรเฮีย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในโซนที่ผมอยู่เนี่ย มันยังพอมีพวกตัวเด็กหรือว่าอาวุธที่มันเท่าเทียมกันอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้มีพวกปืนทั้งหมดนะครับผม การฟาร์มในรอบนี้เนี่ย เราก็ได้ของกลับมานิดหน่อย อ้า ไอเทมที่จำเป็นอีกชิ้นหนึ่งเลยเนี่ย ก็คือเตาเผาแร่นะครับ ตอนนี้ผมต้องเริ่มหา low grade แล้วนะครับ ไม่ว่าจากสัตว์หรือว่าถังแดง ผมต้องรวบรวม low grade ให้ได้ ห้าสิบ low grade นะครับ ถึงจะสามารถ craft หนึ่งเตาได้
ห้าไปเว้ย
เอาตรงนี้ก็ได้ โอ้ zipline สวยมากอะผ่านบ้านเราพอดีอะทุกคน โอ้โห สุดยอด ตอนนี้ low grade ครบแล้วนะครับผม สามารถ craft เตาเผาได้แล้ว ควรจะมีเตาเผา ปัญหาต่อมาเลยคือไม้ แต่ไม้ไม่ค่อยหายากเท่าไหร่นะครับ มันก็มีทั่วๆไปใน map แต่เราจะตัดกลับมาได้หรือเปล่านั่นแหละ เรา <laughs> จะตัดไม้กลับเข้าบ้านได้หรือเปล่าเลยครับ เดี๋ยวเราครับเตาเผาสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราครับเตาเผาเสร็จแล้วเราเผาแร่เนี่ย เราจะได้เหล็กเยอะขึ้นนะครับ เราก็ใส่ประตูเป็นเหล็กอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะทำโอก้า เดี๋ยวผมจะไปนั่งดักในซุปเอ่อ gas station นะครับ เอาโอก้าไปดัก หวังว่าโอก้าจะพาผมรวยนะ
Ah ha ha.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็สามารถขึ้นโต๊ะหนึ่งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ craft โอก้าแล้วก็เข้าไปแอบอยู่ใน gas station นะครับ รอคนเนี่ยเข้าไปแล้วก็สังหารด้วยโอก้านะครับ ไม่รู้ว่าโอก้ามันจะพาผมรวยหรือว่ามันจะพาผมจนนะฮะ ตอนนี้บ้านเราเนี่ยใส่ประตูเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยสำหรับพวกระเบิดขวดแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่ปลอดภัยสำหรับพวก ซี โฟร์ แล้วก็ลูกบ้องนะครับ กระสุนดำด้วย ระเบิดถั่วอีก โอเค เตรียมตัวอาจจะมีโชคในการไปดักนะ โต๊ะหนึ่งก็มาแล้วเว้ย เดี๋ยวมุมลุยดัก อุ๊ยกองเขียวเกิด โอ้โห แม่ง นึกว่าจะได้ปืน
I got you, homie.
โถเอ้ย แม่งไม่มีอะไรเลย ดอกแรกก็เจ๊งแล้วครับ ดอกแรก <laughs> ดอกแรกไม่ได้หาอะไรกลับไปเลย
Ah ha ha.
ล่ วง อู้หู อู้หู เหี้ยแล้ว โอ้มาเต็มเลยสัตว์
I count money when I'm bored. Watch the money hit the floor. Make it rain, make it pour. In my house, don't need no tour. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the. It's just me and the fam. Yeah, yeah. It's just me and the fam. See my little Tay, that's my hype girl, that's my mascot.
ไปแล้วครับ
Little ones go for hours and some hours till we pass out.
เซมิ เล็กไอ้เหี้ย
Stay inside the house, turned up with them racks out. Stay inside the house, turned up with the racks out.
โอ้ โอ้โอ้
If I got it, they got it.
โอกามา รวย
Got it.
โอกามา เรารวยแล้ว
Feeling strong and solid, solid. For them empty my pockets. If I got it, we got it.
โอ้ โหกล้ากูรักมึงว่ะวันเนี้ย
Got it. Foundation been solid.
ว้า
Taking off like a rocket. Yeah. I count money when I'm bored. Watch the money hit the floor. Make it rain, make it pour. In my house, don't need no tour. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the. It's just me and the fam. Yeah, yeah. It's just me and the fam. Yeah, I love you, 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 you too.
บ้านกับดัก หรอ ไม่เข้าไปหรอก
Yeah, I love you, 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 you too. I love you, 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 you too. Family so lit, they say we should make a YouTube, but we don't do that.
โอ้ย ไอ้เหี้ย
I count money when I'm bored. Watch the money hit the floor.
ว้าว
Make it rain, make it pour. In my house, don't need no tour. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the fam. It's just me and the. It's just me and the fam. Yeah,
บ้านดีเค
yeah.
ของเพียบ
It's just me and the fam.
เติบโตอีกแล้วกูก็ถือว่าโชคดีไปเลยนะครับที่เจอบ้านหลังนี้ ดี เค นะครับเราได้ scrap มาประมาณสองร้อยกว่าเลยนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยเติบโตเข้าไปอีกขั้นหนึ่งรวมถึงพวกแร่ต่างๆแล้วก็พวก component ด้วยนะครับเอาไปยกเตาที่หลังเติบโตมากเติบโตมากเจอบ้าน ดี เค ครับ scrap สองร้อยกว่า Nice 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 โอ้โหโชคดีว่ะโชคดีมากโอเคเดี๋ยวรอขึ้นโต๊ะสามเออโต๊ะสองนะครับโอ้โหแจมแจมเลยครับนี้แจม เก็บของก่อน หัวสมองก่อน เราก็ได้หา scav ขึ้นโต๊ะสองนะครับผม
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ล่วงกูได้แล้ว double ไอ้เหี้ย ไปได้สัตว์ double มาแล้วจ้า อ่าโอเคเราต้องหา scrap อีกสี่ร้อยนะครับผมเพื่อจะทำการเอ่อขึ้นโต๊ะสองนะครับผมเราจะได้ craft พวก semi เล็กได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล็งกระสุนแดงด้วย ตอนนี้เรา craft double barrel ได้แล้ว
Да, педрила.
วู้ฮู้ ไอ้เหี้ย ลูกซองชัก ไม่โยนของขึ้นกันทำไมวะ แม่วันนี้มันดวงดีจริงๆเลยนะครับผมเพิ่งได้ double barrel มาเนี่ยออกจากบ้านมาเนี่ยผมก็ได้ปืน pump shotgun เนี่ยแถมมาอีกด้วยนะครับแต่ทุกคนโชคดีมากอ่ะ มันยิงกันแล้วมันก็คืนของกันเว้ย แล้วผมก็ซัดโบมันซะ เราได้ water pump มาว่ะเอ้ยเราได้ pump shotgun มา แล้วก็เซ็ตเซ็ตเต็มด้วย แล้วก็เป็นพันธมิตรกันอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ <laughs> จะลองเข้าบ้านกับดักดูหน่อยแล้วกันว่าแม่งเป็นบ้านกับดักแบบไหน อยากรู้อยากรู้ อ่า suicide bro <laughs> มันบอกว่า ฆ่าตัวตายได้น้อง ระบบบ้านแถบของมันเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับผมคือถ้าเราเข้ามาในนี้เนี่ยตัวเซ็นเซอร์จะตรวจจับเรานะครับแล้วประตูก็จะปิดลง เราต้องฆ่าตัวตายนะครับประตูถึงจะเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วพอเราฆ่าตัวตายเนี่ยมันก็จะออกมาเก็บของเรานะครับอันนี้คือขั้นตอนการทำงานของบ้านกับดักหลังนี้นะครับแล้วทุกคนสังเกตไหมครับว่ากำแพงบ้านของมันเนี่ยกลับด้านอยู่และนั่นก็เป็นช่องโหว่ของมันที่ผมเนี่ยเล็งเห็นนะครับและเราจะทำการขุดบ้านมันกันนะครับ ขุดบ้านแม่งเลยดีกว่ามั้งไม่รู้แม่งอยู่เปล่า แต่ก็เสี่ยงมากนะเราเราจะต้องเสีย pickaxe เจ็ดอันอะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ามันอยู่บ้านเปล่า เหมือนมันจะไม่อยู่อ่ะ ลองดูแล้วกัน pickaxe เจ็ดอันนะครับเดี๋ยวเราขุดบ้านมันกัน โอเคปลอดภัยกูขุดเลยละงาน ระเบิด โอ้โอ้โห เฮีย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 แม่งเดินไปตรงนั้นไม่ได้อีก ปิดก่อนปิดก่อน โอ้โหมีของอยู่แล้วเนี่ย ทำลายเตียงมันก่อน แจ๋ว ร้อยโอ้ ปัญหาเลยคุณคุณจะออกไปยังไงได้เนี่ย แล้วตอนนี้เราก็สามารถ raid บ้านกับดักสำเร็จแล้วนะครับผมผมเนี่ยคิดว่าผมจะยึดบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของเราอีกหลังนึงนะครับเอาไว้ดักคนต่อนะครับเพราะว่าระบบการทำงานของบ้านกับดักของมันเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับ โอเคสวย หัวระบุออกมา เดี๋ยวเรายึดบ้านกับดักเป็นของเราเองแล้วก็ใช้ล่อคนดีกว่า โอเคได้ของมาก็ค่อนข้างที่จะจะบอกว่าค่อนข้างเยอะไม่ได้แม่งไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้ scrap มาเยอะพอสมควรอยู่ เดี๋ยวผมจะต้องไปวางบิวที่บ้านหลังนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรายึดบ้านกับดักเป็นของเราเองเอาไว้ช่วยเราหาของจากผู้คนด้วยโอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมและตอนหน้าเนี่ยมาดูกันว่าบ้านกับดักที่ไปยึดเขามาเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่าและการเอาชีวิตรอดของผมที่ตามหลังเขาสามวันเนี่ยผมจะสามารถเติบโตได้หรือเปล่าติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับในตามหลังสามวันเซิร์ฟ Official ตายตายแล้วมึง